กราบสวัสดีครับมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวเหรียญ5 บาทและเหรียญ10 บาทนะครับ ซึ่งเป็นปีพ.ศ. 2532 ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระ ดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ของไทยนะครับ เรามาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ทางช่องของเรานะครับ คือช่องแสงเทียนนําทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเข้าเรื่องเหรียญกันเลยครับ เรามาเริ่มที่เหรียญ5 บาทนะครับ ปีพุทธศักราช 2532 นะครับ นี่นะครับ ลักษณะของเหรียญโดยทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาวครับ เคลือบไส้ทองแดงนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่5 บาท นี่นะครับ ตรงวงขอบนอกครับจะเป็น รูปเฟืองหยาบนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัมนะครับ ลวดลายของเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงกลางเหรียญจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูจิตาภรณ์นะครับ ทรงฉลองพระองค์ในชุดครุยครับ บริเวณวงขอบเหรียญวงในนะครับ จะมีรูปลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ เรามาดู รายละเอียดด้านหลังกันเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ จะมีรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวรอกล้องซูมนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตวางแล้วกันครับ จะเป็นรูป พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนะครับดุสิตวนาราม บริเวณขอบเหรียญวงในนะครับ มีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนนะครับ มีข้อความเขียนไว้ว่าประเทศไทย และปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะครับ คือพ.ศ. 2532 เบื้องล่างนะครับ จะมีเลข 5 ไทยและเลข 5 อาราบิกนะครับ โดยมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างเหรียญทั้งสองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้นะครับคือวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2531 นะครับ จำนวนการผลิต เหรียญรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 86,339,000 เหรียญนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินตามหน้าเว็บไซต์มานะครับ เหรียญนี้พ.ศ. 2532 ถ้าเป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ จะอยู่ที่เหรียญละ85 บาทนะครับ เอาละครับเรา มา ดูที่เหรียญ10 บาทนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับปีพุทธศักราช 2532 นะครับ ลักษณะของเหรียญโดยทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะซองสี ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับ ตรงวงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรสลับเรียบครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ลวดลายของเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับตรงกลางเหรียญจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์นะครับ ฉลองพระองค์ในชุดครุยครับภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายครับก็มีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับจะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับจะเป็นอักษรเบลนะครับซึ่งมีความหมายบอกว่าเลข10นะครับ ส่วนเบื้องล่างนะครับจะมีเลขบอกราคาเลข10ไทยและเลข10อาราบิกนะครับ โดยจะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายนะครับจะเป็นปีพุทธศักราช ที่ผลิตนะครับก็คือปีพ.ศ. 2532 นะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้ เป็นวันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2531 นะครับ เป็นวันที่ประกาศใช้เหรียญ10 บาทนะครับใช้แทน ธนบัตรฉบับละ10 บาทนะครับรุ่นเก่าของเรานะครับ ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญรุ่นนี้นะครับ ยอดจำนวนการผลิตอยู่ที่100 ล้านเหรียญนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินมาไว้นะครับตามหน้าเว็บไซต์ตามร้านต่างๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับจะอยู่ ที่เหรียญละ100 บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาค่อนข้างจะโดนนะครับเหรียญรุ่นนี้ แต่ ถ้าอยากได้ ราคาที่แพงกว่านี้นะครับ ผมแนะนำให้ไปหาดูเหรียญแบบชนิดพิเศษนะครับ อาจจะเป็นเหรียญมี เรือ มีอะไรนี้นะครับอาจจะได้ราคาที่สูงกว่านี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปของเรากรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราไว้เลยนะครับ เพื่อมีการอัปเดตคลิปใหม่ๆขึ้นมาท่านจะได้รับทราบข้อมูลนี้ก่อนใคร สำหรับวันนี้สวัสดีครับ